สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูแนวทางการผ่าน Tower นะครับ คราวนี้จะเป็นชั้นที่ สิบเก้า บ้างนะครับ มีเพื่อนๆขอมานะ ก็เมื่อวานผมทำ ยี่สิบ ไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ลงนะครับ อ่า วันนี้จะเป็นชั้นที่ สิบเก้า นะครับ ด่านนี้ถ้าผ่านนะครับก็จะได้นักบิน ยู อาร์ นะครับ มิโอริเน่เรมบานนะครับ อ่า ชั้นที่ สิบเก้า นะครับ ศัตรูเนี่ยมันจะเป็นจากภาคแม่มดนะครับ อ่า จากภาคแม่มดนะ Witch of Mercury นะครับ โอเค อันนี้เป็นทีมที่ใช้นะ ผมผมใช้ทีม New Type นะครับ แล้วก็อีกทีมหนึ่งเป็น One Shot Killer นะครับ ด่านนี้ไม่ต้องใช้ตัวโล่นะครับ ไป ลุยกันเลยนะ ของนี่จัดให้เต็มเลยนะครับ เพราะว่าศัตรูมันจะเลือดเยอะนะครับ ยิงให้ตาย จบจบไปดีกว่านะ แล้วก็เออ มันยิงแรงด้วยนะครับ มา เดี๋ยวเริ่มจากทีมทางขวาก่อนนะครับ อ่า ตัวนี้ Freedom เอส อาร์ ปลดลอยนะครับ Burst มาแล้วก็ยิงลงล่างนะ อ่า ตัวนี้มันจะแทงไม่ถึงนะครับ บางตัว สี่ตัวไม่ใช่มันจะแทงไม่ถึงนะ เสร็จปุ๊บเราเข้ามานะครับ เราสาดแมปเลยนะ เพื่อเป็นการเปิดทางนะครับ ไอ้พวกนี้ที่ที่โดนแมปไปเนี่ย มันจะโดนตัวแทงกันได้ตลอดนะ ถ้ายิงธรรมดานะครับ เออ เราก็เลยสาดแมปเข้าไปนะ อ่า เสร็จปุ๊บนะครับ ตัวนี้มา เก็บตัวนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะแทงไม่ถึงเหมือนกันนะ แล้วก็ขึ้นมาช่องนี้นะครับ ยิงไปที่ตัวบนสุดนู่นนะครับ
もうやめろ。
standby ไว้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็เอา กันดั้มแอเรียลนะครับ เดินมา อันนี้ยิงลงล่างนะครับ ยิงไปตรงที่มันแทงไม่ถึงนะ อ่า เสร็จปุ๊บแอเรียลเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ยิงตัวโล่นะ อันนี้แปะ debuff นะครับ ลด beam ลด def ทำให้โดน beam แรงขึ้น แล้วก็ลดพลังป้องกันศัตรูนะครับ อ่า เสร็จปุ๊บนะ เราก็เอา Strike Freedom นะครับ เข้ามา อ่า มาตรงนี้นะครับ ยิงที่ตัวบนนี่นะ ตัวโล่มันจะมาแทงให้นะครับ แล้วก็เอาแอเรียลช่วยนะครับ เนี่ย มันจะตายพอดีนะ
これなら。
อ่า เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มูฟมาต่อนะ ยิงไปที่ตัวล่างนะครับ ยิงตัวล่างนะ เนี่ย มันก็จะตายพอดีนะครับ
もうやめろ。
อ่ะเสร็จปุ๊บนะ อีก turn นึงนะครับให้เรานับช่องไอ้ตัวนี้นะดูช่องการยิงของมันนะครับเนี่ยให้เราอยู่ตรงนี้นะไม่ให้มันยิงถึงนะครับอ่าให้มันออกจาก buff อันนี้เราเปิดหลบรอยไว้นะครับแล้วก็ยิง ยิงใส่ไอ้ตัวจูจูนะ อ่ายิงจูจูนะครับ ให้มันตาย แล้วเราเปิดหลบร้อยไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยว turn หน้า จบ turn สิอ่าตอนจบ turn นะ ซูเลตต้ามันจะเดินมาตีนะครับนั่นแหละ อ่าส่วน อุรากินะครับก็มาเก็บงาน พวกศัตรูพวกนี้นะ แหมไม่เต็ม ไม่เป็นไร ได้อยู่ห้าช่อง อ่ะอุรากิก็ยิงไปนะครับ สองตัวแล้วเดี๋ยว เราค่อยเอาอุรากิลงล่างมาช่วยด้านล่างนะครับ ช่วยพวก เอ็น พี ซี อ่ะส่วนด้านนี้นะครับ ไฮนิวอามูโร่นะครับเพิ่ม morale point แล้วก็ burst นะ เดินมาเลาะล่างนะครับ อ่ายิงตัวนี้นะให้ตัวโล่มากันนะครับแล้วมันก็จะตาย ทีนี้ก็สาด map ขึ้นนะครับไฮนิว อ่ะแล้วก็เออเมื่อกี้ผมลืมใช้ morale point ไปก่อน ไม่เป็นไร
私もすでに覚悟はできています。
อ่ะเราให้นิวกันดั้มนะครับ เข้ามา ข้างในสุดนี้นะแล้วก็ยิงไปที่ ด้านหลังนู่นเลยนะครับ มิโอริเน่ แล้วก็ ตัวนี้ นิวกันดั้ม เอส เอ็น อาร์ ปลดลอยนะครับแล้วก็เพิ่ม Morale Point มา แล้วก็เดินมานะครับให้ถึงสองตัวนี้นะ อ่าเราจะยิงที่ตัวล่างก่อนนะครับ อันนี้แปะ debuff เสร็จปุ๊บตัวนี้นะครับตามมา อ่าแปะ debuff เข้าไปอีกนะลด def นะครับ อันนี้ช่วยยิงไปเลยก็ได้ทีหนึ่งนะครับ
よしてください。
เนี่ยถ้าเราใช้หุ่นหรือว่านักบินที่ มันไม่ใช่ตัว limited หรือว่าตัวตู้อะไรแบบนี้นะมันจะเปอร์เซ็นต์เห็นป่ะเมื่อกี้แปดสิบหกนะครับเซต้าที นั่นแหละ ยิงไม่ค่อยโดนนะ อ่าเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เอาคิวเบเล่เข้ามาเก็บงานนะครับ จัดการ แล้วก็เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวด้านบนนะ อ่ะคิวเบเล่เราก็เข้ามานะครับ ยิงเก็บเลยนะ อันนี้ ผมเอา New เอส เอส อาร์ ช่วยนะครับ เนี่ยก็ตายพอดีนะ
私をこうも脅かして。
โอเค ทีนี้มาพูดด้านล่างนะครับ อ่า เราก็ยิงไป แล้วก็สาดไปนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ กูเอล เจเติร์ก ไป เก็บสองตัวนะ อ่า ทีนี้ก็รอจัดการนะครับ
進めば二つ。
ปล่อยมันบัฟไป ไม่เป็นไร อ่า ด้านนี้มันจะยิงที่คิวเบเล่นะครับ เราก็แปะ debuff แล้วก็ส่วนไปเลยนะ อ่า ส่วน ซูเลตต้านะครับ แอลลิบิวมันจะมาตีนะครับ เนี่ยก็จะติดตัวที่เราเปิดหลบร้อยไว้นะ อันนี้เราก็แปะ debuff ไปเลยนะครับ ด้านล่างก็ตีไปนะครับ จบแล้วนะ ที่เหลือเดี๋ยวก็ลุมจัดการนะครับ อ่ะเธอสองนะครับ ทีนี้เราก็มาจัดการกับไอ้เจ้านี่นะซูเลต้านะครับ ก็เอาสไตล์ฟรีดอมมาก็ได้ อ่ายิงขึ้นไปเลยนะ เนี่ยนะครับ เรียบร้อย แปะอีกรอบหนึ่ง debuff แล้วก็คิวมันนะครับ
これなら。
อ่ะทีนี้ด้านนี้นะครับ อ่ะแล้วก็เอาตัวมายิงนะครับ ผมเอาไฮนิวแล้วกัน มันยิงไกล โอเคเหลืออยู่หกร้อยนะ อ่ะแล้วเดี๋ยวก็เอาตัว damage แล้วนะครับ ลงไปช่วยข้างล่างนะ เนี่ยเราก็ลงมาเก็บนะครับ
逃がすかよ。
โอ้ ไม่ตาย ดันใช้ท่าเบา ไม่เป็นไร
聞いてくれ。
เอาบัฟซะหน่อย อ่าเหลืออีกสองตัวนะ
これなら。
อ่าตรงนี้ก็ลุมไปเลยนะครับ จัดการตัวล่างนี่ก่อน ยังสาไม่ตายอีก อ่าเรียบร้อยนะครับ จบแล้วนะสำหรับหอชั้นสิบเก้านะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จบไปเท่านี้แล้วกันนะ หากใครที่ชอบนะครับ ถูกใจและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ